คลิปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับระบบศูนย์วิจัยของนมน้ำตาลกันว่าระบบนี้มีข้อดีอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมกันเอง ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ทั้ง2คุกกี้รันเลย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ของทางร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ เจ้าตัวระบบนี้เป็นระบบที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยกับการอัปเดตรอบล่าสุดนะครับ เราจะสามารถปลดล็อกระบบนี้ได้เนี่ยเมื่อคุณมีปราสาทเลเวล7ตัวโหมดนี้เนี่ยเราสามารถกดที่ข้างล่างก็ได้สังเกตไหมครับข้างๆบอลลูนหมีเนี่ยจะมีศูนย์วิจัยของน้ำตาลหรือถ้าอยู่ใน map เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งบนขวานะครับย้ำอีกทีนึงว่าเราต้องปลดล็อกเจ้าตัวนี้ก่อนเราถึงจะใช้ระบบนี้ได้นะครับ ระบบนี้คือระบบอะไร ระบบนี้เป็นการอัพ buff นะครับเพิ่มเสริมให้กับ ID โดยที่ buff เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 สายนะตอนนี้ก็จะเป็น buff ที่เน้นไปทางเพิ่มความเก่งของคุกกี้หรือใช้ในการลงด่านก็คือ buff แบบเล่นทั่วไป แล้วก็ buff สายอาณาจักรก็คือ buff ลดเวลาในการสร้างของหรือลดเวลาในการใช้ gnome อะไรพวกนั้นนะครับณแพปัจจุบันเนี่ยก็จะมี 2 สาย ซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนาคตอาจจะมีมากกว่านี้ไหมนะครับ โดยที่ผมเนี่ยจะขออนุญาตเรียกว่าเป็น buff แล้วกัน โดยที่โหมดนี้ครับการอัพ buff เนี่ยจะส่งผลต่อ ID ที่เราเล่นอยู่นะครับ แล้วแต่เลยว่าเราอัพ buff อะไร แล้วก็ทุก buff เนี่ยเมื่อเราอัพแล้วเนี่ยเราสามารถอัพเกรด buff ตัวนั้นให้เลเวลสูงขึ้นได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ buff นั้นๆนะครับ โดยที่เจ้าตัวศูนย์วิจัยของนมน้ำตาลเนี่ยเริ่มมาจะเป็นเลเวล1แต่คุณสามารถอัพศูนย์วิจัยของนมน้ำตาลให้เลเวลสูงขึ้นได้เลเวล2ในตอนนี้แล้วก็อนาคตอาจจะมี 3 4 5 6 อะไรก็ว่ากันไป ถามว่าเราอัพเพื่ออะไร เพราะว่าบาง buff อะครับ เช่น buff เก็บเกี่ยวผลผลิตในครั้งเดียวที่เรากดครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะเก็บ ทุกอันที่เราฟาร์มไว้เนี่ย อันนี้ขั้นต่ำเลยเขาจะมีกำหนดว่าคุณต้องอัพศูนย์วิจัยของนมน้ำตาลถึงเลเวล2ก่อนก็คือคุณต้องอัพเจ้าตัวศูนย์นี้ถึงเลเวล2ก่อนนะครับ ซึ่งย้ำอีกทีนึง patch ปัจจุบันเนี่ยมันเลเวล2แต่อนาคตอาจจะมีเพิ่มขึ้นเป็นเลเวลสูงกว่านี้ ถามว่าแล้วมันมี buff อะไรที่น่าสนใจแล้วจำเป็นไหมผมต้องตอบอย่างแรกเลยก่อนเลยครับว่าถามว่าจำเป็นเราที่เราต้องอัพ buff ในโหมดนี้ไหม สำหรับผมมองว่าจำเป็นมากๆ เพราะว่าในโหมดนี้มันเป็น buff ที่ช่วยให้การเล่นเกมนี้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น buff บางงานอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเล่นเกมนี้ง่ายขึ้นหรอกเช่นแบบ buff ลดเวลาในการผลิตอะไรเงี้ยคุณก็ต้องมานั่งกดของบ่อยขึ้น แต่แลกกับการที่คุณก็ได้ของเยอะขึ้น คุณสามารถเอาของนั้นไปส่งเงินส่งรถไฟได้มากขึ้น ก็เป็นการ trade-off ที่ผมมองว่าทำให้การเล่น เกมนี้มันมีประสิทธิภาพในด้านของเวลามากขึ้นนะครับ แต่ถามว่าถ้าคุณไม่อัพเนี่ยมันจะมีผลอะไรมากไหมก็ไม่ได้มีอะไรแย่กว่าเดิมนะ คุณก็ยังใช้เวลาผลิตของเท่าเดิม ได้ลูกกวาดเท่าเดิมอะไรพวกนั้น แต่การที่คุณอัพ buff มันก็จะส่งผล ที่ดีกว่ากับ ID ของคุณอยู่แล้ว ผมมองว่าอย่างแรกเลย buff ที่น่าสนใจก็คือ buff ประสิทธิภาพดาวลูกกวาดนะครับ เจ้าตัวนี้มันจะเป็น buff ที่เพิ่มจำนวน EXP ที่เราได้จากการใช้ลูกกวาดอัพคุกกี้ นะครับ ผมจะสมมุติให้นึกภาพง่ายๆก่อนแล้วกัน สมมุติว่าผมจะอัพคุกกี้ลูกเกดเนี่ย ตอนนี้คุกกี้ลูกเกดผมมี EXP อยู่ที่ 3 หน่วยใช่ไหมครับ ถ้าโดยปกติผมกดเจ้าตัวดาวลูกกวาดอันนี้มันเขียนไว้เลยว่าใช้ได้ EXP 1,600 หน่วย ถ้าตามหลักมันจะควรเป็น 1,603 ใช่ไหมพอผมกด แต่พอทีนี้ผมกดปุ๊บเนี่ย มันสามารถได้ EP มาถึง 1,651 ก็คือได้ EP มา 1,648 หน่วย จาก 1,600 หน่วย 1,600 หน่วยถ้วนๆถามว่ามันมาจากอะไรมันมาจาก buff เห็นไหมครับ นี่คือข้อแตกต่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มาทำให้การใช้ทรัพยากรอะไรเงี้ยดาวลูกกวาดที่เราได้มา ไม่ว่าจะจากการเติม จากบ้านคุกกี้จากอะไรก็ตามจากแลนด์มาร์กเนี่ย มันใช้ได้คุ้มค่ามากขึ้น คุณคิดสภาพดูครับ ถ้าสมมติคุณอัพ buff อันนี้ถึงเลเวลสูงสุดที่เลเวล5คุณจะได้รับ EP จากลูกกวาดเพิ่มขึ้นถึง 10%คุณอัพคุกกี้เลเวล51ไป 60อ่ะประมาณ9ถึง10เวลใช่ไหมคุณ buff อันนี้เหมือนคุณได้มา1เวลฟรีๆเลยอะครับ สบายมากเลยที่มันคือประหยัด เวลาขึ้นได้ EP มากขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างตามจริงมันมี buff ที่หลากหลายมากๆ เช่น buff อันเนี้ยลดการใช้เยลลี่ stamina หรือเยลลี่เนื้อในการลงด่านนะครับ1หน่วยส่วนปกติลงใช้ 12 หน่วยก็จะเป็น 11 ถ้าเราอัพ buff อันนี้ แต่ buff บางอันก็ไม่สามารถอัพเลเวลได้นะ อย่างอันนี้ก็อัพไม่ได้ อัพเลเวลได้ก็จะเกินไปหน่อยนะครับ อันไหนที่อัพเลเวลได้เนี่ยเราสามารถดูได้นะครับว่า buff อันเนี้ยถ้าเราอัพเลเวลสูงขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นขนาดไหน พอเรากดเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บใช่ไหมให้เรากดเครื่องหมายตกใจครับ มันจะโชว์เลยว่าแต่ละเลเวลได้อะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็ในการอัพ buff เนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้นมน้ำตาลในการอัพนะครับ โดยที่ แต่ละ buff เนี่ยถ้าเราอัพแล้วสมมติผมอัพ buff อันนี้อยู่ เราไม่สามารถอัพ buff อันอื่นพร้อมกันได้นะครับ เราสามารถอัพได้แค่ทีละ1 buff ในเวลาเดียวกัน เท่านั้นในโหมดนี้ ถ้าคุณอยากจะอัพ buff อันอื่นต่อนะครับ คุณก็ต้องเอาอันเดิมให้เสร็จก่อนนะครับ วิธีใช้อันเดิมอาจจะใช้เร่งเวลาหรือใช้เพชรก็ได้ก็แล้วแต่คนจะสะดวกหรือจะรอเอาก็ได้ ผมก็เลยเข้าใจว่าทีมงานก็เลยเอาแพ็คที่มันเร่งระยะเวลาแบบว่า 80 นาทีมาใช่ไหมที่เป็น 10คูณ8มาขายเพราะว่าเอาใช้กับโหมดนี้นะครับ แล้วก็ buff บางอันใช้นมน้ำตาลมากกว่า 1 อันด้วย คุณจะสังเกตbuff อันนี้ใช้นมน้ำตาลโอ้พี่แป๊บเดียว 10 นาทีนมน้ำตาลไม่จำเป็นผมจะบอกเลยว่า คุณอาจจะคิดผิดเพราะว่าบาง buff อะครับมันใช้นมน้ำตาล 2 อัน และมันใช้เวลานานมาก ผมจะยกตัวอย่าง buff ที่ส่วนสมมติอย่างกรณีผมนะผมมาสนใจ buff อะไรผมสนใจ buff เร่งการผลิตนมแล้วก็วิจัยประสิทธิภาพนะครับณตอนนี้นะ ถ้าในอนาคตเนี่ยเขาเจ้า เพิ่ม buff เจ้าตัวเพิ่มพลังคุกกี้ชีวิตทั้งหมดมาเนี่ย ผมก็คงจะอัพไปแต่ตอนนี้ผมจะไล่เก็บอันนั้นก่อนหรือในวิจัยอาณาจักรเนี่ยถ้าเราอัพถึงเลเวล3เนี่ยก็จะมี buff เร่งการผลิตของบ้านคุกกี้อันนี้น่าสนใจมาก มีไอด้วยแสดงว่าอาจจะมี AI อาจจะเร่งเวลาได้มากกว่านี้อีก แต่ตอนนี้เกมเขาเขียนว่ากรุณารออัปเดตครั้งต่อไปน่าจะยังไม่ปลดในตอนนี้นะครับ น่าสนใจมากแต่คือถ้าตอนนี้ผมก็จะ โฟกัสเรื่องของเร่งการสร้างนมน้ำตาลก่อนนะครับ ถ้าสมมติผมจะอัพ2อันเนี้ย ผมมาไปได้ข้อมูลมาสมมติผมอัพจากเลเวล1ไปเลเวล2เนี่ยมันอัพจาก0ไป1เนี่ยมันอัพไม่ยากใช้แบบขวานอะไรพวกนี้ใช่ไหมขวาน30ก็จะใช้ขวานเยอะหน่อย แต่สมมติจากเลเวล1ไปเลเวล2เนี่ย ผมหาตัวอย่างก่อน ไม่มีมันจะใช้เจ้าตัวอีเตอร์นะครับอีเตอร์พอดีผมอัพอีกอันหนึ่งไป แต่ถ้าหมูจาก 2 ไปเลเวล3ก็จะใช้เจ้าตัวเลื่อยแล้ว อันนี้ของประสิทธิภาพดาวลูกกวาดแต่คุณจะคิด เอ้ยเลเวล4มันจะไปยากอะไร อันนี้ผมมาให้ดูนะครับ อันนี้คือผมไปแคปภาพมาจากของชาวเกาหลีนะครับ อัพประสิทธิภาพลูกกวาดจากเลเวล3ไปเลเวล4ใช้พลั่ว10 อัน ใช้เสา 8 อัน ใช้ gnome 1 อัน ใช้เวลาอัพ 6 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คืออันหนึ่งแล้วก็จากเลเวล4ไปเลเวล5ใช้หมุด 8 อัน ใช้อิฐ8 อันนี้ 8 ใช้ gnome 1 ตัว ใช้เวลาอัพ 12 ชั่วโมงครับ แล้วก็โนมน้ำตาลเนี่ย โนมน้ำตาลเนี่ย อันนี้น่าสนใจมากผมกาวอันนี้เต็มเลยเพราะว่าถ้าเต็มเนี่ย มันดีมากนะครับ แบบสมมติเลเวล2เร่งเวลาการผลิต 3%เอ้ยเร่งเวลาการก่อสร้างของ gnome 3%ใช่ไหมเลเวล3 5%เลเวล4 7%เลเวล5 10%โอ้โหเลเวล5น่าสนใจมาก อันนี้ผมใช้ไปก่อนนะครับ เนี่ยผมใช้ปุ๊บ เนี่ยดูเนี่ยใช้เพชรเร่งเอาก็ได้ นี่นะครับ ถ้าสมมุติจากเลเวล2ไป 3 ก็จะใช้เจ้าตัวเลื่อย 14 อันกับ gnome 1 อัน แล้วก็เวลา 3 ชั่วโมง แต่ ถ้าคุณจะอัพจากเลเวล3ไปเลเวล4ครับ ใช้อันนี้ครับ อย่างละ 15 อันนะครับ พวกเสาพวกอิฐ ใช้ gnome 1 ใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะครับใช่ไหมแต่ละอันมันใช้ไม่เหมือนกันเลเวล4ไปเลเวล5ใช้ 30 ใช้ gnome 2 ตัวครับ อันนี้ใช้เยอะมากนะครับ แล้วก็เสริมอีกนิดนึงก็คือฉะนั้นเจ้าตัวนี้ผมมองว่าถ้าใครไม่ได้มีเหตุจำเป็นหรือต้องรีบใช้ดาวลูกกวาดในการอัพเวลคุกกี้อะไรขนาดนั้นเนี่ยรออัพอันนี้ให้เลเวลเต็มแล้วค่อยใช้ดาวลูกกวาดจะดีกว่า ผมก็พลาดไปนะครับ ผมว่าพลาดอัพเจ้าตัวเค้กเวอร์เวตไปเลเวล40 แล้วเพิ่งมาเห็น buff ว่า buff มันมีผลเยอะ ผมก็เลยโชคดีที่กดที่ 40 ตอนแรกที่ผมอัดคลิปที่ผมจะลั่นกด 50 ไปแล้วนะครับ <laughs> โชคดีที่หยุดไว้หน่อยนะครับ ถ้ามันมี buff ก็ผมก็จะได้ 51 ฟรี ก็ประหยัดเวลาได้เยอะ ฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้มีเหตุจำเป็นหรือต้องรีบในการอัพดาวลูกกวาดนะครับ อัพคุกกี้ก็อัพเจ้าตัว buff ประสิทธิภาพให้เลเวล max ก่อนก็จะดี หรืออาจเป็นเจ้า max ก็ได้คุณอาจจะพอใจที่เลเวล4ก็ใช้ที่เลเวล4คุณอาจจะพอใจที่เลเวล3ก็ใช้เลเวล3แล้วแต่เลยว่าคุณพอใจที่เลเวลไหนนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเนี่ยพวกมันจะมีพวกเพิ่มเลือดคุกกี้ไอ้พวกนี้ผมอาจจะยังไม่รีบเอามาก นะผมอาจจะไปโฟกัสตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะเพิ่มเนี่ยบางคนอาจเห็นรูปท่อนไม้หรือรูปขวานเนี่ย มันเพิ่มแค่ผลิตขวานอันเล็กหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับอย่างสมมติอันนี้เร่งเวลาการผลิตของโรงตีเหล็กโรงตีเหล็กก็คือพวกทั้งอันเลยอ่ะผมอาจจะโฟกัสมาเน้นอัพอันนี้ก่อนเพราะจะได้อัพ buff อันอื่นได้ง่ายๆอะไรพวกนั้นก็แล้วแต่การจัดสรรนะแต่คืออันนี้คือเลเวล10แบบไม่รู้จะใช้อะไรเยอะมากน้อยขนาดไหนฉะนั้นคุณเห็นไหมครับว่าพอมันแพ็คที่ต้องใช้ gnome 2ตัวผมว่าแพ็คที่ ได้นมน้ำตาลเนี่ยเริ่มมีความจำเป็นมากๆแล้วไม่รู้ว่าอันที่เลเวล10อะไรเงี้ยมันใช้กี่อันนะ อันนี้คือ4ไป5อันนี้ใช้ไป2พอเข้าใจได้มันเป็นอัพนมน้ำตาลก็ต้องใช้เยอะหน่อยแต่คือมันใช้เยอะจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะเนี่ยแต่เสียดายอย่างหนึ่งนะยังไม่มีเหมืองน้ำตาลนะไอสีขาวๆอ่ะมันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ศูนย์นมเลเวล4ก็ได้นะครับอันนี้ก็รออนาคตแล้วกันเขาอาจจะกักๆไว้ก่อนที่มันก็จะเฮ้ยเขารู้แหละใช้น้ำตาลเยอะใช่ไหมยังไม่มากักไว้ก่อนไม่รู้นะหรือมันอาจจะไม่มีเขาลืมก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมว่าสักพักเนี่ยพอศูนย์วิจัยสักเลเวล4เลเวล5อาจจะมี buff แบบเพิ่มพลังโจมตี ลดความเสียหายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้มันระบบนี้มันเพิ่งมาใหม่ประมาณนี้นะครับน่าสนใจมากๆอย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวระบบนี้นะเดี๋ยวผมไปอัพขวานก่อนนะครับ <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบอกว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะผมอาจจะรีบลงหน่อยเพราะว่าอยากให้รู้ไว้ก่อนเพราะว่า buff โดยเฉพาะดาวประสิทธิภาพลูกกวาดนี่ต้องรีบบอกก่อนข้อมูลอาจจะไม่ละเอียดมากถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ผมคงจะทำคลิปอัปเดตในอนาคตแต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนมากกว่านี้แล้วแหละจากข้อมูลที่มีอยู่นะครับไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ